กันเกราเกม Lasting friendship Together we are stronger supporting one another.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่ศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับมาดูการเตรียมความพร้อมในส่วนของ นักกีฬา วอลเลย์บอลนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพในช่วงของวันที่ 8 ถึง 19 มกราคมนั่นเองและที่สำคัญนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูการเตรียมความพร้อมนะครับ ของทีมนักกีฬาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งอยู่ด้านหลังกับผมตรงนี้จะไปพูดคุยนะครับในส่วนของทีมวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ ครับผม ใครครับเป็นหัวหน้าทีมครับใครให้ข้อมูลได้บ้างครับ ของเรานะฮะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกฤษณะจันทร์สุขทวีโชคนะครับ ชื่อเล่นตะครับ
ครับ
เล่นวอลเลย์บอลที่ม.อุบลนะครับ เล่นตำแหน่งตัวเซตครับ
ครับ นักกีฬาของเราที่มารวมกันก็คือมาจากทุกคณะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาจากทุกคณะเลยครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาแล้วก็มาแข่งใช้สนามที่นี่
ก็ รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นเจ้าภาพ เพราะว่า หนึ่งคือมันเป็นสนามของเราด้วย เป็นความคือเราชินสนามอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ในการฝึกซ้อมเราก็ต้องทำให้ดีครับ ทีมของพวกเรานะครับม.อุบลวอลเลย์บอลม.อุบลก็จะทำให้ดีที่สุดครับ สมกับที่ได้รับโอกาสให้ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกับเพื่อนๆคนอื่นบ้างขอบคุณมากครับครับผม เป็นไงบ้างครับในการฝึกซ้อมของเรานะครับ มีการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ ยังไงบ้างครับในแต่ละวัน
คือแต่ละวันนะครับเราจะมีการซ้อมซึ่งซ้อมทุกๆวันนะครับตอนช่วงเวลา5โมงเย็นถึง2ทุ่มนะครับซึ่งเราซ้อมหนักกันทุกวันนะครับก็อยากจะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อที่จะพร้อมที่จะแข่งขันในวันที่8ถึงวันที่19มกราคมครับ
อุปกรณ์ต่างๆพร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ มหาลัยก็มีพร้อมให้ทุกอย่าง
ก็ดีครับ คือโค้ชเอาเทคนิคต่างๆนะครับที่ไม่เคย รู้มาก่อนมาฝึกสอนให้ร่างกายของเราแบบเตรียมพร้อมกับการแข่งขันทุกแมตช์เลยครับ
ของเราส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
165ครับผม
แต่ในทีมของเราสูงสุดเท่าไหร่
ประมาณ190ครับ
โอ้ไหนครับคนไหนสูงสุดครับ
นี่ครับผม
โอ้อยู่ด้านหลังนะครับนี่เองนะฮะครับผมเคยลงสนามระดับประเทศแบบนี้ไหมครับ
ก็ยังไม่เคยครับมีแต่รอบคัดภาคอะครับ
ครับผม เอาละนะครับมาถึงท่านนี้บ้างนะครับ ของเราเคยผ่าน การ แข่งขันกีฬา ระดับชาติบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นทีมมปีนี้ครับ เพิ่งขึ้นปีสองปีหนึ่งผมก็ เรียนครับ
ครับ
เรียนอย่างเดียวครับ
ปีนี้เรียนอย่างเดียวนะครับ
ผมเพิ่งมาเข้าปีสองครับ
ปีสองก็จะเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับ
ไม่ครับ <laughs> ก็ทั้งเรียนทั้งเล่นกีฬาครับ
ครับ
แบ่งเวลาให้ถูกต้องครับครับผม
การแบ่งเวลาสำคัญทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
เราทำหน้าที่อะไรครับ
ครับผม เพิ่งเข้ามาทีมปีแรกครับ ก็จะซ้อมเล็กๆน้อยๆก่อนครับ ก็ช่วยเก็บบอลบ้างอะไรบ้าง
โอ้ครับเอาเป็นคนเก็บบอลนะครับ
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีม
ครับ
นะครับ รู้สึกไงบ้างครับที่ม.อุบลเราจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ ภูมิใจกับสถาบันนี้ครับที่ ได้ มีโอกาสเป็นเจ้าภาพครับ
ครับ เยี่ยมทีเดียว ของเราแล้วครับเป็นนักกีฬาในส่วนไหนครับ
ไอ ก็คือเพิ่งเข้ามาปีแรกนะครับเพิ่งอยู่ปีหนึ่งครับ
ครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ เรา ถ้าเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่น เราจะได้เปรียบ เพราะว่าระยะเวลาในการฝึกซ้อมเราจะนานกว่านะครับ เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเราได้เข้ารอบเลย แต่ ระยะเวลาในส่วนนี้ก็สามารถทำให้เราพัฒนาศักยภาพด้านที่เราด้อยเพื่อที่จะซ่อมแซมและทำให้เรา แข็งแกร่งขึ้น จุดที่ว่าตื่นเต้นอ่ะก็น่าจะลดลงครับ เพราะว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัวเยอะครับ
คิดว่าเรื่องของกำลังใจ มีส่วนไหมกองเชียร์ต่าง
อ๋อผมว่ามีครับมีส่วนเป็นปัจจัยหนึ่งครับสำหรับ กำลังใจของนักกีฬานะครับ คือถ้าสมมติว่า มีกำลังใจ สมมติว่ามีกองเชียร์ที่เยอะเนี่ยมันสามารถข่มขู่คู่ต่อสู้เราได้ แล้วก็เราสามารถที่มีแรงฮึดขึ้นมาอีก เพื่อจะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้นะครับ
ๆครับ
ครับผม
ก็ให้เชิญชวนหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ ครับวอลเลย์บอลมอบนนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมของเราแล้วครับในส่วนนี้ เนี่ยเรียนคณะอะไรครับ
ของผมเรียนคณะเกษตรศาสตร์ครับ
ครับ แล้วเพื่อนๆจะมาเชียร์ไหมครับวันนั้น
นี่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่ามันการแข่งขันอยู่ช่วงปิดเทอมครับ เพื่อน ก็อาจจะติดธุระบ้างครับธรรมดาครับ แต่ก็ สำหรับกำลังใจของเพื่อนๆนะครับ ก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆ จะได้มีกำลังใจและแข่งขันในสนามให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นครับ
ครับผม
พี่ๆน่ารักเพื่อนๆร่วมทีมสามัคคีกันดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ก็เข้มข้นในการซ้อมก็ซ้อมหนักทุกวันครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถึงเรื่องของ ความมั่นใจในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับ
ของทีมเรา
ก็สำหรับตอนนี้ความมั่นใจก็ประมาณ 50-50 มาครับ
ความรู้สึก
ความรู้สึกครับ
ที่เป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับที่ได้โอกาส
ครับ
เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้
ครับผม
ครับ
น้องแล้วครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ครับ
แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มาเล่นในระดับประเทศครับ
ครับผม อ่ะสุดท้ายครับคนสุดท้ายให้ ขอ กำลังใจหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณในส่วนของ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหน่อยครับ
ครับ ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับให้กับทีมวอลเลย์บอลม.อุบลพวกเรานะครับพวกเราจะตั้งใจซ้อมแล้วก็ พอถึงวันแข่งจริงพวกเราก็จะตั้งใจแข่งกันอย่างเต็มที่กันทุกคนนะครับพวกเราก็ซ้อมกันเหนื่อยมากๆนะครับ ก็อยากให้ถ้าใครที่มีโอกาสได้มาดูได้มาเชียร์นะครับก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ แล้วพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ โค้ชผู้ฝึกสอนหรือว่า ทางมหาลัยนะครับหรือว่า ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเรานะครับแล้วก็ได้ให้โอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของทัพนักกีฬาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่จะลงชิงชัยในเกมกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยกันเกราเกมส์นะครับที่จะมีขึ้นครั้งที่ 43 ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพนะครับนี่ก็คือทีมวอลเลย์บอล ชายนะครับยังมีวอลเลย์บอลหญิงนะครับที่ ยังคงฝึกซ้อมหนักอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันอยากให้ทุกท่านนะครับ มาชมมาเป็นกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่มาฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็คิดได้ว่าเราจะ นำความสุขให้กับ พวกเราชาวมอบนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกับเหรียญรางวัลในครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านครับครับ ครับ ช่วงของรายการที่นี่มอบนวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเปริญวิเชยวงศ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
มอบน
ถิ่นอุบลแดนไทยสายใยมัน สมัครสมานสามัคคีมีพลัง ใจเอื้อเฟื้อสร้างสุขอยู่ทุกทาง ร่วมสร้างมิตรไมตรีที่กลมเกลียว กีฬามหาวิทยาลัย ร้อยดวงใจน้ำรวมสายกลายเป็นหนึ่งเดียว เล่นกีฬาพาผูกใจให้นั้นเหนียวมาผูกเสี่ยวผูกใจให้ยืนนาน กันเกราเกมสุขเกษมเกมกีฬา แรงศรัทธาร่วมใจรักห ประสานกันเกราเกมเลื่องชื่อลือกล่าวขานไมตรีนานจุ่มหุงเฮืองความฮักแพง ที่บึกบึนน้องบัวบานสารใยรัก อุดมศึกษามันสมัครจรัสแสง ดังกีฬาปัญญาชนได้สำแดง ดุจเปลวแห่งสามัคคีที่กันเกราเกม
กันเกราเกม lasting friendship together we are stronger, supporting one another on the land of river moon and the first ray of the sun.
กันเกราเกมสุขเกษมเกมกีฬา แรงศรัทธาร่วมใจรักฮักประสานกันเกราเกมเลื่องชื่อลือกล่าวขานไมตรีนานจุ่มหุงเฮืองความฮักแพง ที่บึกบึนน้องบัวบานสารใยรัก อุดมศึกษามันสมัครจรัสแสง ดังกีฬาปัญญาชนได้สำแดง ดุจเปลวแห่งสามัคคีที่กันเกราเกม